สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมหลงณัฐพงศ์พิลาแดง จะพาทุกคนมารู้จักกับวิชาชีพทางด้านการเงินที่น่าสนใจอาชีพหนึ่ง ภายใต้สายงานของ CFO นั่นก็คืองานในส่วนของการบริหารการเงินหรือ Financial Management นั่นเอง โดยทั่วไปครับ โครงสร้างของงานภายใต้ CFO จะแบ่งเป็น Controller คืองานด้านการควบคุมบัญชี หรือที่เราเรียกกันว่า Finance and Accounting ครับ และอีกส่วนหนึ่งคืองานของ Treasurer หรืองานด้านการบริหารการเงินของบริษัท ทั้งนี้สำหรับบางบริษัทผู้ที่ทำหน้าที่บริหารจัดการในส่วนนี้คือ Finance Manager นั่นเองครับ ในวันนี้ครับเราจะมาฟังกันครับว่างานในด้านการบริหารการเงินหรือ Financial Management นั้น มีลักษณะการทำงานเป็นอย่างไร และมีความน่าสนใจและความท้าทายเป็นอย่างไร แน่นอนครับว่าถ้าเราอยากรู้ก็ต้องถามกูรูในวงการนั่นเองครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่จะได้พูดคุยกับผู้บริหารมากความสามารถ อีกทั้งท่านยังเป็นผู้ใหญ่ใจดีครับผมที่ทำงานเป็น Treasurer หรือ Finance Manager ของบริษัทชั้นนำของประเทศไทย ที่มีการดำเนินธุรกิจไปทั่วโลก และเป็นหนึ่งในบริษัทระดับ World Class ที่คนไทยภาคภูมิใจ วันนี้ผมอยู่กับคุณยงยุทธเศรษฐวิวัฒน์กรรมการผู้จัดการด้านการบริหารการเงิน และศูนย์บริการร่วมทางการเงิน บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือพี่ยุทธของพวกเรานั่นเองครับ สวัสดีครับพี่ยุทธ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณพี่ยุทธมากๆนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้
ครับผม ยินดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับพี่ยุทธอยากจะสอบถามพี่ยุทธครับว่าจุดเริ่มต้นของงานในด้าน Financial Management ของพี่ยุทธนะครับมีจุดเริ่มต้นจากตรงไหนครับอาจจะให้พี่ยุทธเนี่ยเล่าย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งครับ
ก็อาจจะเป็นประวัติส่วนตัวสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับผม
พี่ก็จบมัธยมปลายจากชุมพรนะครับ แล้วก็ได้ทุน
อืม
จริงๆ คือได้โควต้าพิเศษเข้ามาเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์นะครับ แล้วระหว่างปี 3 ขึ้นปี 4 ก็มีโอกาสได้เข้าโครงการฝึกงานของธนาคารกรุงไทยนะครับ
อืม
จบโครงการฝึกงานแบงก์ก็มี offer ว่าถ้ารับทุนก็ต้องเข้ามาทำงานที่แบงก์2 ปีนะครับพี่ก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับข้อพิเศษก็คือว่าแบงก์เขาให้เราเลือกได้ว่าอยากจะทำงานที่แผนกไหน
อื ม
นะครับพี่ก็รับทุนไปนะครับแล้วก็ร่วมงานกับแบงค์นะครับซึ่ง
อืมครับ
ทำกับแบงค์2ปีครึ่งนะครับหน่วย
อืม
จุดงานแรกก็เป็นเรื่องของซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนกับลูกค้าของบริษัทของทางแบงก์เอง
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับว่ามีผลอะไรมากระทบในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเหล่านั้นนะครับรวมถึงวิธีบริหารจัดการความเสี่ยงเหล่านั้นนะครับก็ทำงานกรุงไทย2ปีครึ่งนะครับระหว่างนั้นก็เรียนปริญญาโทที่คณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ควบคู่กันไป
อืมจะอ๋อ อืม
นะครับ จบ 2 ปีที่กรุงไทยเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าถ้าเราอยากโตทางสายการเงินเนี่ยภาษาอังกฤษสำคัญมากเลย
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่เข้าใจกันเด็กต่างจังหวัดอย่างพี่ก็จะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะเราก็มีเป้าหมายชัดเจนละว่าเราต้อง ไปพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่เราคิดตลอดเวลาก็คือว่าหลังจากจบมาเนี่ยเราอยากทำงานสายแบงก์ หรือสาย corporate กันแน่
อืม อืมครับ
นะครับเรามีประสบการณ์ 2 ปีครึ่งที่แบงก์
อืม
นะครับก็เลยคิดว่าก่อนที่จะไป เมืองนอกเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ ขอที่จะไปทำงาน corporate ลองดูก่อนว่าเขาทำอะไร
อืมครับ
นะครับก็มีโอกาสได้ย้ายไปทำงานกับทาง United Communication นะครับหรือ UCOM ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ DTAC นะครับ
อืม
ก็ทำงานสาย Treasury นะครับรอบนั้นก็จอย UCOM อยู่ประมาณสัก 2 ปีครึ่ง ก็เป็นช่วง
อืม
Financial Crisis พอดีเลย
โอ้โฮ
นะครับค่าเงินก็จาก 25 บาทขึ้นไปเป็น 50 บาท ทางบริษัทก็มีเงินกู้ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศ
สู้ต่างประเทศด้วย
ก็หลังจากนั้นผลกระทบก็มาเต็มๆนะแล้วเราก็บริหารจัดการไปนะครับหลัง crisis ก็ดูเหมือนงานจะเริ่มเบาลง เราได้ประสบการณ์ทั้งแบงค์ทั้ง corporate นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะกลับไปเรียนต่อ
อื ม อ๋อ
นะครับก็เลยไปที่แคนาดานะครับเรียนปริญญาโทเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับเป็น
อืม
MBA Finance นะครับก็ตั้งเป้าว่าใช้เวลาให้น้อยที่สุด
อืม
ก็ไป 15 เดือน แล้วก็เรียนจบกลับมา ก็มาเริ่มงานนะครับ กลับมาเมืองไทย นายเก่าก็ชวนกลับไป UCOM นะครับ ก็กลับไปอีกหนึ่งรอบทำงานประมาณสัก 2 ปีรอบที่2นะฮะ ซึ่งรอบที่2นายเก่าก็โปรโมทให้เป็น Treasury Manager ก็ถือว่า
อื ม
Big Jump
อ๋อครับ
นะครับ หลังจากนั้นนะครับนายก็ move ไปที่ Hutchison CT
อืม
ก็ดึงเราตามไปต่อนะครับ เลยได้ไปจอยงานกับที่ Hutchison อีกประมาณสัก 3 ปี นะครับ มีโอกาสสั้นๆ ไปทำงานที่ KCE Electronic อีก 1 ปี
อื้อฮือ
ก่อนที่จะมาจอยไทยยูเนียนกรุ๊ป
อื้อฮือ
ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่มา 14 ปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูโดย
อืม
career แล้ว ต้องบอกว่าพี่คือมาสาย Financial Management สาย Treasury ตลอดอายุการทำงาน
Financial Manage และอยากจะถามพี่ยุทธครับว่าตลอดการทำงานในด้านของ Financial Management ครับพี่ยุทธอะไรเป็นสิ่งที่พี่ยุทธรู้สึกภาคภูมิใจมากที่สุดครับกับการทำงานในสายนี้ครับผม
ก็ถ้าตอบคำถามนี้ก็คืองานปัจจุบันนี้แหละนะครับเนื่องจากไทยยูเนียนเองเนี่ยก็เป็นบริษัทแม่ของบริษัทลูกๆในต่างประเทศนะครับ
อืมครับ ครับ อืม
เรามีบริษัทลูกทั้งในยุโรปในอเมริกานะครับ
อืม
ยุโรปนี้เรามีหลาย ๆ ประเทศที่นู่นนะครับ
ครับ
ทีนี้เราในฐานะ Group Treasurer นะครับ โดยฟังก์ชันงานเราได้ Set up Global Treasury Center ก็แปลว่างานในส่วนของ
อืม
Finance เนี่ยตอนนี้มันถูก Centralize กลับมาที่เมืองไทยหมดแล้ว นะครับ
อืม
อันนั้นคือวิธีการ Set up Global Treasury Center วิธีการ Set up Global Cash Pool เหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เรา ค่อนข้างจะภูมิใจว่าเราในฐานะบริษัทคนไทย
ครับ
นะครับบริษัทไทยสามารถไปบริหารจัดการนะครับแล้วก็สามารถควบคุมงาน
อืม อืม
ในส่วนของบริษัทลูกที่เป็นต่างชาติได้ขนาดนี้นะครับ
อื้อฮือ
ก็อันนี้คือความภูมิใจนะครับ
โอ้รู้สึก scope งานจะใหญ่มากใช่ไหมครับพี่ยุทธ
ครับผม ครับ
เลยอยากจะถามพี่ยุทธครับว่ากว่าจะมาเป็นพี่ยุทธณวันนี้ได้ครับแน่นอนครับที่พี่ยุทธเล่าให้ฟังว่ามีการเดินทางเส้นทางในการทำงานในสายไฟแนนซ์เนี่ยเยอะมากมายนะครับเลยอยากจะถามพี่ยุทธครับว่าพี่ยุทธมีการพัฒนาตนเองอย่างไรครับเพราะว่าพี่ยุทธเคยบอกว่าเรารู้เลยว่าเฮ้ยถ้าจะโตในสายการเงินเนี่ยเราต้องได้ภาษา
ครับ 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 ครับ
ครับเลยอยากจะถามพี่ยุทธครับว่าอะไรคือสิ่งที่พี่ยุทธพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาครับผม
ครับ จริงๆต้องบอกว่าต้องตื่นตัวอยู่ตลอดนะฮะตื่นตัวในความหมายของพี่ก็คือตื่นตัวที่จะเรียนรู้
อืม อืมครับ
นะครับก็ถ้าฟังก็คือเราโดยฟังก์ชันเนี่ยนะครับจะมีหลายๆปัจจัยมากระทบงานเรา นะครับถ้าสมมุติเราไม่ตื่นตัวเพียงพอ
อืม ครับ
นะครับเราก็จะกลายเป็นว่างานที่เราทำก็จะไม่
อืม
achieve ครับ พี่ยกตัวอย่างผลกระทบแล้วกันนะครับประเทศไทยเราในกลุ่มของเราเองส่งออก
ครับ
1,500 ล้านเหรียญ
อืม
ต่อปี แปลว่าอะไรแปลว่า1บาท
โอ้โฮ
ที่ดอลลาร์บาทขยับมีผลต่อรายได้เรา
มีผล
1,500 ล้านบาท
อื้อฮือ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องตื่นตัวตลอดเวลานะครับตื่นตัวที่จะเรียนรู้ตื่นตัวที่จะพัฒนา
อืม
นะครับตื่นตัวที่จะวางแผนงาน
อื้อฮือ
นะครับแล้วก็ตื่นตัวที่จะ implement งาน
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
อื้อฮือ
มันก็จะไม่เกิดผล
ผลใช่ไหมครับ
ในสิ่งที่เราคาดหวังหรือในสิ่งที่เราวางแผนไว้นะครับ
อืม อืมคีย์หลักเลยก็คือการตื่นตัวที่จะพร้อมเรียนรู้กับทุกๆสิ่งในตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
มาถึงตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน้องๆเนี่ยอยากจะทราบเลยครับว่า
ครับ
งานในด้าน Financial Management นะครับที่ทุกวันเนี่ยเราต้องเจอเนี่ยครับผมอาจจะให้พี่ยุทธนะครับผมเล่าภาพใหญ่ก็ได้ครับเดี๋ยวเราค่อยเจาะไปในภาพเล็กที่หลังนะครับอยากจะให้พี่ยุทธเล่าให้ฟังครับว่างานในส่วนของ
ครับ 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 ได้ครับ ได้
Financial Management ทั้งหมดที่พี่ยุทธดูแลอยู่ครับเราต้องทำอะไรบ้างหรือต้องเจออะไรบ้างในแต่ละวันครับผม
ครับ ครับก่อนที่จะไปเรื่องงานพี่ขออนุญาตเล่าตัวบริษัทก่อนแล้วกันเนาะว่าเราทำธุรกิจอะไรนะครับ
ได้ได้ได้ครับผม ได้ครับผม
ไทยยูเนียนถ้าน้องๆไม่รู้จัก ตัวบริษัทก็น่าจะรู้จักสินค้าของเรานะครับในประเทศไทยเรามี
อืม อืม
Select Tuna
อ๋อ
นะครับแต่ก็น้องน้องจินตนาการ Select Tuna จริงๆถ้าเทียบกับยอดขายทั่วโลกของเราเนี่ยแค่ 1% เนาะยอดขายเราจริงๆทูน่าเนี่ยจะโตมากที่ยุโรปกับที่อเมริกา
อืม อ๋อ ครับ อ
นะคืรับ
ม
โดยธุรกิจของเราเนี่ยถ้าพูดเรื่องของ
ครับ
can นะครับไม่ว่าจะทูน่า ซาดีนนะครับทั่วโลกของเราเนี่ยจริงๆแชร์อยู่ประมาณสัก
อืม
45% ของยอดขายทั้งปีนะครับยอดขายทั้งปีเราพูดกันประมาณ
อืม
130,000 ล้านถึง 140,000 ล้านนะครับ
อืม
45% เป็นสินค้าในกระป๋อง นะครับอีก 40% จะเป็น Frozen Seafood Business นะครับตรงนี้ก็จะตั้งแต่กุ้งแช่แข็ง
อืม
นะครับรวมไปถึงแซลมอนปลาหมึกหรือแม้กระทั่ง lobster นะฮะก็อยู่ในกลุ่มนี้
ครับ
นะครับ 40%ก็จะมาจากธุรกิจกลุ่มนี้นะครับอีก 15% ก็จะเป็น pet care business นะครับจริงๆเราก็เอา
อืม
by product จากทูน่า
ครับ
นะครับมาทำเป็นอาหารแมวนะซึ่ง
อืม
ใน product นี้เราก็ถือว่าเป็นเจ้าผู้นำตลาดนะครับ นอกจากเรื่องของ pet care เราก็จะมี value added อื่นๆ ไม่ว่าจะ ready to eat ready to cook นะครับรวมถึงล่าสุดเรากำลังจะขยายไปสู่ ธุรกิจใหม่ที่เป็น innovation มากขึ้นนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างก็คือเราพยายามจะเอา by product ของการผลิตของเรานะครับมาทำเพื่อให้เกิด
อืม
value added มากขึ้นนะครับ by product ยกตัวอย่างแล้วกัน tuna bone กระดูกทูน่า
อืม ครับ
สิ่งที่เราได้จากมันก็คือแคลเซียม
อ
เราก็จะสืกัดแคลเซียมออกมาแล้วก็เป็นหนึ่ง
ม
product ใหม่ของเรานะครับหนังปลานะครับก็จะมีคอลลาเจน นะฮะเราก็จะสกัดเพื่อเอาคอลลาเจน
อ๋อ คอลลาเจนเหล่านั้น
ออกมานะครับ
อืม
ก็รวมไปถึงโปรตีนในส่วนอื่นๆของปลาที่ค่อนข้างเข้มข้นกว่าในส่วนทั่วไปของปลาเราก็จะสกัดโปรตีนในส่วนนั้นออกมานะครับอาจจะแทนเวย์ในอนาคตก็ได้
อืม โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้คือทิศทางที่เรากำลังไป
อื
นะครับ
ม
ก็อย่างที่บอกนะครับเรามี3ธุรกิจหลัก
ครับ
นะครับทีนี้เอาเรื่องของรายได้ทั่วโลกนะครับ
อืมครับ
จริงๆเมื่อกี้เรียนไปประมาณ 130,000 ล้านนะครับ1ใน3ก็มาจากเมืองไทย
มาจากไหนอืม
1 ใน3ก็มาจากยุโรปแล้วก็1ใน3จากอเมริกา
ยุโรปครับ อเมริกา
เหตุผลที่พูดเรื่องนี้ก็คือจะลิงก์มาถึงงานการเงินแล้ว
อืมครับผม
นะครับวิธีการบริหารเงินก็จะ
ใช่ครับ
ต้องสอดคล้องกับเงินเหล่านี้
อา
นะครับ หัวใจหลักของงาน Finance จริงๆก็คือเรื่องกระแสเงินสด
อืม
นะครับจริงๆแทบจะเป็น หล่อเลือดขององค์กรเลย
ใช่
นะครับถ้าเกิดทำธุรกิจกำไรอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
ไม่มีกระแสเงินสดเนี่ยธุรกิจก็ไปไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเรางานหลักของเราเลยก็คือเรื่องกระแสเงินสดพอพูดเรื่องกระแสเงินสดจริงๆมันก็เป็นเรื่องของเงินเข้าเงินออกถูกไหมครับเงินเข้าหลักๆเงินเข้าก็คืออะไรการขายแล้วไปเก็บเงิน
อืมไปไม่ได้ อืม การขาย อืมใช่ครับ
นะครับ เบื้องหลังของการเก็บเงินเราก็ต้อง make sure ว่าการขายของเราเราควรจะเก็บเงินได้ให้เต็มให้เยอะที่สุด
อืม
ในเวลาที่มันควรจะต้องเก็บได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยลามไปถึงเรื่องของเครดิต
ควรจะ อืมอา
analysis ของลูกค้าของเรา
ลูกค้าของเราอืม
วิธีการวางเครดิตว่าเราจะขายให้ลูกค้าแต่ละรายเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงเราควรจะทำ insurance ไหมนะครับเรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเงินนะครับเรื่องการจ่ายเงินนะครับก็ต้องดูว่า
อืม
เราจ่ายให้ซัพพลายเออร์ตรงตามเวลานะครับแล้วก็เราจ่ายได้ให้ในสิ่งที่เราได้รับสินค้าและบริการถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบเรื่องเหล่านี้นะครับ รวมถึงฟังก์ชันพี่ก็ดูเรื่อง payroll ก็คือเราต้องจ่ายเงินให้อย่างที่โรงงานมีพนักงานสัก 20,000 คน นะครับพนักงานรายวันเราจ่ายให้ทุกเดือนทุกอาทิตย์โทษทีนะครับทุกอาทิตย์ก็แปลว่า transaction เยอะมากนะครับในงานที่พี่พูดถึงหรือกำลังจะพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นบางบริษัทขาดเงินบางบริษัทเหลือเงินดีที่สุดก็คือ กู้กันเองก่อน
อา
เนาะแล้วก็ค่อยดู
ครับ
position สุดท้ายไปกู้แบงค์นะครับยกตัวอย่าง
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเรื่อง liquidity management
พี่ยุทธครับจากที่พี่ยุทธเล่าให้ฟังมาทั้งหมดครับลักษณะงานของ Financial Management นะครับผมรู้สึกว่า
ครับ
scope งานเนี่ยค่อนข้างกว้างและลึกมากๆเลยนะครับอยากจะถามพี่ยุทธครับว่าสิ่งไหนครับผมเป็นสิ่งที่พี่ยุทธเนี่ยชอบมากที่สุดในลักษณะงานที่ได้ทำมาทั้งหมดอะครับ
ครับ
ในส่วนไหนที่พี่ยุทธชอบมากที่สุดครับ
ครับ จริงๆโดยส่วนตัวของพี่พี่เป็นคนชอบ set up ระบบนะครับทีนี้อย่างที่บอกเราต้องตื่นตัวที่จะเรียนรู้นะครับพอเรียนรู้เสร็จเราต้องพยายามที่จะ
อืม
implement มัน
อืมครับ
นะครับก็แปลว่าต้องมีการวางแผนไป implement นะครับ
อืม
ตัวที่พี่ค่อนข้างจะชอบมากเลยก็คือเรื่องของการ set up global treasury center
อืม
นะครับซึ่งหลักๆเลยก็คือว่าโดยคอนเซ็ปต์นะฮะ
ครับ
เราจะใช้ประโยชน์จาก ความที่เราเป็นกลุ่มบริษัทได้ยังไงให้มีประสิทธิภาพที่สุดไม่ว่าจะเรื่องของเงินกู้
อืม อืม ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของเงินขาดเงินเหลือ
อืม
นะครับในแต่ละบริษัทเองนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นที่มาที่เราเริ่ม set up ตัว Global Treasury Center นะครับเราเห็นว่าเมืองไทยเนี่ยต้นทุนในการกู้เนี่ยก็จะดีกว่าบริษัทลูกๆนั่นคือเหตุผลว่าเราก็เลยตัดสินใจว่าเราไฟแนนซ์ให้ลูกทั้งหมดทั่วโลก
อืม
นะครับ ทุกวันนี้เงินขาดเงินเหลือไฟแนนซ์จากเมืองไทยทั้งหมดไม่ว่าจะ
โอ้โฮ ไฟแนนซ์จากเมืองไทยหมดอื้อฮือ
ระยะสั้นระยะยาว
อืม
นะครับอันนั้นตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็เนื่องจากเราต้องไฟแนนซ์เขา
ครับ
เงิน ระยะสั้น
ระยะสั้น
ก็แปลว่าทุกวันที่มี operation ถ้าเงินขาด จะทำยังไงให้เขามีเงิน ถูกไหมครับมันก็เลยกลายเป็นระบบ
อืมครับ
global cash pool เกิดขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ในยุโรปเองเราก็จะลิงก์กับ 1 บริษัทที่นู่นนะครับแล้วก็ให้
อืม
1 บริษัทนั้นไปลิงก์ข้างล่างต่อนะครับ
อ๋อ
แต่สิ่งที่ลิงก์ก็คือว่าจากบริษัทยุโรปบริษัทนั้นลิงก์มาที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เงินขาด
อืม
เมืองไทยจะยิงเงินลงไปอัตโนมัติ
อ๋อ
ถ้าเงินเหลือสิ่งที่เราคุยกันก็คือต้องกลับมาที่เมืองไทย
อืม
เพราะเรามีเงินกู้ที่จะพร้อมที่จะคืนได้ตลอดเวลา
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันต้อง set up ระบบ
โอ้โฮใช่ใช่ครับอืม
นะครับ แล้วก็ระบบของเราที่เกิดแล้วนะครับก็คือยุโรปเราก็ลิงก์แล้วอเมริกาเราลิงก์แล้วนะครับ
อืม
ล่าสุดเราเพิ่งทำที่เมืองไทย นะครับเมืองไทยเนี่ยเราเรียกว่าเป็น in-house bank
อืม
ก็แปลว่าบริษัทส่งออกหลักๆนะครับเรารวมมาบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเรื่องของการกู้เงินเรื่องการบริหาร FX
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของบริหาร liquidity
อืม
นะครับ credit facility ทั้งหลาย ทำผ่านที่ที่เดียวก็คือ global ที่ Treasury Center นะครับแล้ว Treasury Center ก็ทำกับลูกๆแทน นะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็คือสิ่งที่
อืม
ส่วนตัวที่เป็นคนชอบ
อ๋อ
ในเรื่องของการ set up เหล่านี้นะครับ
ได้ครับฟังมาถึงตรงนี้ครับพี่ยุทธหลงรู้สึกว่า การที่ทำงานในบริษัทไทยยูเนียนเนี่ยรู้สึกว่าได้ทำหลากหลายจริงๆเลยครับ
ครับ
พี่ยุทธครับถ้าสมมติว่ามีน้องคนหนึ่งครับที่เพิ่งจบมาใหม่เนี่ยครับผมเขาอยากจะร่วมงานหรือเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานของพี่ยุทธนะครับ
ครับ ครับ
skill set อะไรครับหรือคุณสมบัติอะไรที่เขาต้องมีครับที่พี่ยุทธมองเห็นว่าเด็กคนนี้ถึงจะมาทำงานร่วมกันในทีมพี่ยุทธได้ครับผม
ครับ ก็น่าจะต้องมีทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill นะครับ
อืมครับ
hard skill ก็เรื่องของพื้นฐานความรู้แน่นอนนะครับสิ่งที่น้องเรียน
อืมครับ
รวมถึงการไปต่อยอดจากสิ่งที่น้องเรียนซึ่งแน่นอนหลักสูตรซีซ่าของตลาดหลักทรัพย์ก็จะช่วยให้น้องเข้าใจ
องค์ความรู้ใช่ไหมครับ
ในเรื่ององค์ความรู้ว่าจะเอาไปใช้ในเชิงปฏิบัติได้ยังไง นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มเป็น case study มากขึ้น
อืมครับ
นะครับ พอสามารถน้องสามารถ apply เหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นว่าน้องมีความรู้ในมุมที่กว้างขึ้น
อืม
นะครับ ซีซ่าเองก็น่าจะมีหลายหัวข้อถูกไหมครับก็ครอบคลุมในงานของ
อืมใช่ Financial Management
financial management เหล่านี้ค่อนข้างครบถ้วน นะครับในส่วนของ soft skill ก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็จะเห็นว่างานของเรา dynamic มาก
อืมใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าน้องไม่ตื่นตัวเพียงพอเนาะเราก็จะหลุด
อืม
จากสิ่งที่มันเกิด
ก็
นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความตื่นตัวนะครับแล้วก็เอาความตื่นตัวเหล่านั้นเนี่ยไปวิเคราะห์บนตัวเนื้องาน
อืม ครับ
นะครับพี่ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับว่างานเราเมื่อกี้เล่ามาเรื่องของงาน
อืม อืม
finance ทั้งหมดนะครับเอาเข้าจริงๆนะครับเมื่อสัก5ปีที่แล้ว เรื่อง tax เรื่องภาษีสำคัญมาก
อืมภาษีอืมครับ
นะครับเพราะเรามีส่งเงินไปต่างประเทศ
อืมใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้หรือเงินทุนนะครับวิธีการส่งเงินมันก็จะไปลิงก์กับเรื่องของภาษี
อา
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับระดับทั่วโลกเขามีการ revamp
อืม
นะครับเรื่องของภาษีระหว่างประเทศนะครับเราก็ต้องไปเข้าใจมัน นะยกตัวอย่างนะครับหรือว่า 2-3 ปีที่แล้ว
อืม
นะครับ เมืองไทยก็ adopt accounting standard ใหม่ๆ
อืม
เราก็ต้องเข้าใจสิ่งเหล่านั้นถูกไหมครับเพราะบางส่วนก็คือเราเอามาประยุกต์ใช้จริงยกตัวอย่างเรื่อง hedge accounting
อืม
นะเราต้องไปเข้าใจว่าผลกระทบที่เราอยากให้เกิดมันเป็นยังไงแล้ว hedge accounting ช่วยอะไรเรา นะครับ
อืมมาถึงตรงนี้ครับพี่ยุทธอยากจะให้พี่ยุทธครับผมทิ้งทวนนะครับประโยคหรือเคล็ดลับความสำเร็จนะครับให้กับน้องๆที่ตอนนี้อาจจะเริ่มอยากที่จะทำงานในด้านสายวิชาชีพทางด้านการเงินและหรืออาจจะเป็นสายอื่นๆก็ได้อยากจะให้พี่ยุทธนะครับฝากถึงน้องๆทุกๆคนเลยครับผม
ก็ถ้าสโลแกนในการทำงานส่วนตัวของพี่พี่คิดง่ายๆเลยนะครับคือ do the best forget the rest เนาะ do the best แปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องอยู่กับงานที่คุณทำ ตลอดเวลาถูกไหมครับนะอยู่กับปัจจุบันอยู่บนข้อมูลที่ต้องใช้ในการวิเคราะห์นะครับซึ่งก็ต้องเอาข้อมูลอดีตแล้วก็ เป็น forecast ในอนาคตมาเพื่อให้เกิด do the best ถูกไหมครับ forget the rest ก็แปลว่าอะไร งานที่ผ่านไปแล้ว fail ก็คือ fail เราแก้อะไรมันไม่ได้ถูกไหมครับอะไรที่เป็นความสำเร็จก็ต้องเอากลับมาใช้นะครับเพื่อให้เกิด do the best นะครับแล้วก็อะไรที่เป็นอนาคตก็อย่าเพิ่งไปกังวลกับมันนะครับวันนี้เราต้องตัดสินใจทำอะไรก็ตัดสินใจทำนะครับบนพื้นฐานการวิเคราะห์ที่ดีที่สุดณวันนี้นะครับพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นก็ค่อยไปดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาถึงตรงนี้ครับ ทุกคนก็คงจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่างานในด้าน Financial Management โดยเฉพาะงานในส่วนของ Treasurer ดูน่าสนใจและดูท้าทายมากเลยทีเดียวครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมศึกษาหาความรู้ ฝึกฝนทักษะที่จำเป็น และถ้ามีโอกาสสอบคุณวุฒิทางวิชาชีพ เพื่อติดอาวุธให้กับตนเอง และสร้างความโดดเด่น สร้างโอกาสทางวิชาชีพกันนะครับ สวัสดีครับ